เม จารุเป กิ สิขารตเต จันตลิเก วิมาเน ทิเประเท จาคาเม ตารุวนาคาเน เทหะวะตุมหิเขเต โอมาจายันตุเทวา ชาลาทาลาวิสเม ยาคามันดาพนาคา เตทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยมปิธัมมัง สรณัง คัจฉามิทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สัง ฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานั งสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันใจเยสัพพะโทสัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์สนิจจังไร วิวัจใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตทัสสิรัสมิงพระพุทธคุณังทัสสิรัสมิงพระธรรมเมตังทัสสิรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวัจใจเยสัพพะโทสัพพะโส
ครับคุณผู้ชมครับในการมาร่วมกันสวดพระพุทธมนต์และทำสมาธินั้นเป็นมหาบุญนะครับเพราะเราถือว่าได้ปฏิบัติทานศีลภาวนาไปทั้งสามประการในพร้อมกันนั่นคือเรามาร่วมกันทำกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นมหาทานนั่นคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ด้วยการปฏิบัติครับเมื่อการมาร่วมกันอุทิศบุญโดยกระแสจิตที่มีพลังมหาศาลในครั้งนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนเทวดาที่รักษาชาติไทยพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เชื่อว่าจะทำให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานตลอดไปทางนี้ก็จะช่วยให้บ้านเมืองนั้นกลับเข้าสู่ความสงบสันติ ต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับการจัดงานในพิธีสมาธิภาวนาในครั้งนี้นะคะแบ่งเป็นสองภาคทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะคะรูปแบบหลักๆในแต่ละภาคก็คือการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่นะคะก็สามารถที่จะมาร่วมในพิธีกรรมดังกล่าวได้นะคะที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะที่ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในช่วงหลังจากนี้ค่ะพระธรรมมงคลญาณจะนำนั่งสมาธิ รวมไปถึงนะคะจะนำสวดสาธยายมหาสมัยสูตร พร้อมกับนำสวดนะคะรัตนสูตรและโพชฌังคปรินำนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาสุดท้ายนะคะจะมี ผู้มีเกียรติค่ะรวม แปดสิบห้า ท่านจุดเทียนอายุวัฒนมงคล แปดสิบห้า เล่มนะคะถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะผู้เข้าร่วมงานก็สามารถที่จะรับขวดน้ำมนต์ไว้เป็นสิริมงคลได้นะคะจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันนี้ค่ะ
และเวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับผมจตุรพรวาจาสัตย์คุณนิสาการกิตะเมกินพร้อมทั้งทีมงานศาสตร์ถ่ายทอดสดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยลาคุณผู้ชมไปแต่เวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครั้งเดียวในรอบปีการแสดงโขนชุดศึกมยราบโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยบัตรราคา สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รอบนักเรียนนักศึกษาพิเศษ